วัสดีครับ Crypto สั้นกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเจ้าตัวบล็อกเชนที่มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่จาก Line นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จับตามองกันอยู่ก็คือ Line Blockchain นะครับ ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ Line เมื่อกระโดดเข้ามาในตลาดบล็อกเชนแล้วเนี่ยจะมีความน่ากลัวนะว่าสามารถเป็นผู้นำได้หรือเปล่านะครับ โดย Line Blockchain เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับกรรมสิทธิ์ แล้วก็ได้รับการพัฒนาโดยตรงจากบริษัทโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อย่างโลกอย่าง Line โดยตรงเลยนะ ซึ่งภายในแพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็นในการสร้าง เอ็น เอฟ ที การพัฒนา service หรือว่าการสร้าง Decentralized Application ต่างๆนะครับ การใช้งานของ User ทั่วไปเนี่ยหรือว่าการจองตั๋วหนังเนี่ยหรือว่าการซื้อสินค้าบริการต่างๆ ก็สามารถทำได้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Wallet ของ User ด้วยนะครับ เรามาดูองค์ประกอบหลักๆเลยนะครับ องค์ประกอบหลักๆของ Line Blockchain Platform เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม หลักง่ายๆนะครับ อย่างแรกก็คือ Line Blockchain นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายสำหรับใช้งานบนแพลตฟอร์มนะครับ สอง ก็จะเป็น Line Blockchain Developer ก็จะเป็นส่วนที่ Developer เนี่ยจะสามารถที่จะพัฒนา Service หรือว่าพัฒนา Decentralized Application ต่างๆ บน Line Blockchain นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Console แล้วก็ตัว เอ พี ไอ นะครับ โดยต่างๆที่มาร่วมกันในตัว Line Blockchain นะครับ เช่นการ Transfer นะครับ หรือว่าการ Mint หรือว่าการ Burn เหรียญเป็นต้นนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น BitMEX Wallet นะ หรือว่าที่จะเป็นตัวส่วนที่เรียกว่าเป็น Wallet นะครับ ที่ใช้ในการเก็บเหรียญแล้วก็ใช้บริการต่างๆบน Line Blockchain นะครับ โดยความพิเศษก็คือเราสามารถที่จะใช้ตัว ไอ ดี Line ของเราเนี่ยเพื่อเชื่อมต่อกับ BitMEX Wallet ได้เลยนะครับ โดยที่ Line เนี่ยจะเก็บเป็นเก็บตัว private key ให้เรานะครับ โดยจริงๆ private key เนี่ยก็ถ้าเกิดให้ผู้บริการที่แบบยากไกลพอสมควรเก็บให้เนี่ยมันก็สะดวกดีใช่ไหมครับ ก็มาดูกันต่อนะ โดยการที่เราจะมาเริ่มรู้จักกับ Line Blockchain เนี่ย chain ที่ Line พัฒนาขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้งานในเมืองต่างๆในแพลตฟอร์มเนี่ยจุดเด่นของ chain นี้เนี่ยก็จะประกอบด้วย สี่ หลักให้ สี่ อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือเราสามารถที่จะสามารถสร้างหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆ ได้ไวมากๆนะครับ โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สอง วินาทีเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากสำหรับ transaction นะ แล้วก็รองรับธุรกรรมได้จำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยนี้เนี่ยมีตัว scalability ที่สูงนะครับ แล้วก็เป็นมุเป็นมิตรกับผู้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้ Line ไอ ดี ในการเชื่อมต่อ BitMEX อยู่แล้วนะครับ โดยเราไม่ต้องที่จะเก็บ private key เองนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็มี Line เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะ ปกติเราก็คุย Line กับเพื่อนอยู่แล้ว มันก็เป็นมิตรอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นมิตรกับ Developer นะครับ เพราะว่าจะมีเครื่องมือต่างๆเนี่ยที่คอยอำนวยความสะดวกให้ใช้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แม้ว่าข้อดีเนี่ยจะเป็นความเร็วในการทำธุรกรรมที่สูงนะครับ แล้วก็รองรับธุรกรรมได้เยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับการที่ Line Blockchain เนี่ยค่อนข้างจะมีความ Centralized สูงมากเลยนะครับ มันจะไม่ Centralized สูงได้ไงครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะให้ความเร็วระดับนี้นะครับ ตัว node ศูนย์กลางเนี่ยมันก็ต้องไม่ต้องเยอะอยู่แล้วนะใช่ไหมครับ ตามที่เราเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของในหมวดของ Line Blockchain เนี่ยก็จะแบ่งได้อีก สอง แบบด้วยกันอย่างนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือเป็นอ่า Decentralized App Chain นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น Mainnet นะครับที่ใช้ในการทำธุรกรรม แล้วก็ใช้บริการจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว Cash Hill นะครับ ก็จะเป็น Testnet ที่ใช้สำหรับทดลองธุรกรรม แล้วก็ให้ใช้บริการก่อนขึ้น Mainnet นะครับ ก็คือ Developer สามารถที่จะทดลองก่อนที่จะเอาไปใช้จริงๆได้ด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Line Blockchain ที่ผมได้นำมาพูดแนะนำคร่าวๆในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของวงการบล็อกเชนนะครับ ที่ ตัว บริษัทโซเชียลมีเดียใหญ่ๆเนี่ยก้าวเท้าเข้ามาในนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ก็จะมาดูกันต่อไปว่าในอนาคตใครจะได้เป็นผู้นำในวงการนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม